มายามหนูเลยพี่น้องเฮ็ดออกบักหลายเลยพี่น้องจะเป็นเงาอยู่นี่เฮ็ดขามพัดพี่น้องนี่
เฮ็ดขามาก้นได้ดิ
โอ้ยกินได้ตัวเอาไปพ่นใส่กบน้อยแม่ นี่พอละ นี่พอรออยู่ นี่หมูถึงนะ หมวกตาลอย่างนี้ได้พี่น้องเห็นอยู่นี่เด้
พูนดอกหนึงพูน เอาแล้ว
นี่หมานครับพี่น้องเพียเห็ด คือว่าสองดอกเห็นดอกเดียว
ท่านไหนบ่ได้จักโตเลย
มากินโอ้ เต็มหูหมวกมอกอครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าเบิ่งอันนี้เด้อ
เอา
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีช่วงเสียงแรงครับพี่น้องเอามื้อนี้ครับ
สิมา
ใส่บ่วงหนูครับพี่น้อง
เปิดประเดิมใส่บ่วง
พี่ละ
บ่วงไม่ยิ่งเด้นี่
แม่คือสิว่าจั่งซั่น
ไม่ยิ่งเฮ็ด
แม่
เองเนาะ
ไม่ตะมานเนาะขวดเนาะ
ไอ้ปุ้ยอันนี้คือ <laughs> เฮ็ดสั่นแท้
โอ้กะซ้ำนี่ล่ะ
เจ้าตันให้ข่อยได้นี่
กะซ้ำนี่ล่ะตัวนี้ก็
เอามันสิว่าแลนตามหลักติ
นี่ยื่นออกไปยังน้อยตามดำมันกระดาเขาบ่วงพอดีตัว ไป
อุตส่าห์ว่าเฮ็ดเองแหมไอ้ปุ้ยเป็นคนตัดให้ พี่
เฮ็ดยาวๆจักหน่อย
แม่นเฮ็ดยาวๆจักหน่อย
พี่เจ้าของหน้าเพิ่นพี่น้องครับพี่ นะ
ไม่ใช่ ไปพี่น้องไปใส่ผีแล้วว่าทางนี้หนูหลายกัน
ไป
ต้องไปเบิ่งกันมันมากินข้าวดอแล้ว
เอาปลาตัวอัน แถวนี้อันมันธรรมดาตัวขนาดอันเสาหัวยังใส่หมวกกันน็อกเลยนี่
เนี่ย
เนี่ย
เปกันปุ้ยอันนั้นเฮ็ดไว้ถ้าให้ถุงปุ๋ยนอน
ปลาตัวเปก็ไว้แต่ถุงปุ๋ยนอน
มันธรรมดา
ปลาตัว มันธรรมดาตัวแถวนี้ พี่น้องเอ้ยขนาด เสาหัวกะย่านคนถอยรถตำเอาหมวกกันน็อกมาสู้ไว้ อ่ะป้าเขาดอแล้วครับโอ้ยเขาจะมาเล่าจะเล่าเขาเล่าจะมันงามครับพี่น้องเอ้ยเขาดอเขา15ครับพี่น้องนี่เขาเจ้าเขาเจ้าเด้อพี่น้องนี่
หมดแล้ววะ
โอ้บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าครับพี่น้อง เกี่ยวหน้าเกี่ยวแท้เขาไหมน่าเลยหาใส่หนูว่ะ เราเขาหมอว่าสิว่าเด้เนาะ
บ่ทันได้เกี่ยวอยู่กับใจหรอ
คุณนี่ครับพี่น้องกกตาในตำนานครับพี่น้องยังคือเก่ากับสามต้นเฮี้ยงกันลองสองลองซองนี่ ไปเราว่าอยู่ทางไหนก็ทางกกหวาหน่อยพะนะ
กว่า
พูนกกหวา เราว่าจะไปไก่ต้นสมหม้อตายเนี่ยพอนะ แตนโมเมนว่าคนเขาไปไก่ที่ตายได้พี่น้อง ต้นบักสมหม้อมันตาย
กกสมหม้อในตำนานปิดตำนานกกบกสมหม้อ หน้าแม่มันกินล่ะ
ไป
เนี่ยต้นนี้แซ่บแซ่บแซ่บใน ย่านนี้เลย
กินกระปุนก็ได้เห็นปะ
แต่ว่า กกตันอยู่
อ่ะ
ไปทางนี้ล่ะ
แปลงยาแล้วบ่นี่
เนี่ย
คือสามเหลี่ยมไปน้ำคู่สาดีแท้วะ
แล้วฟ้าหมู่บ้านนางสิมันมองนี่ละก้า
นี่ก็ห้อยเกียบไปแล้วนี่ ไป ประตูเสาเทียงหน้าผู้ใดสมาดีแต่ลอยเอาในเปียง
แดกหมดที่หลัง
เอาบักหน้าปลูกแต่ถึงคือเป็นหน่วย
เฮ้ย มันบ่แม่นแต่อยู่กกสมหม้อดิ
แตนล่ามถอยออกมา
เฮ้ย
พวกน่ะห้างอ่ะ
บ่แม่นแต่อยู่กกสมหม้อเด้
มาถอย
พี่พี่พี่ ผลอยู่ติ
โอ้บักทุเรียนครับพี่น้อง
ทุเรียน
แล้วเอาใบตาลมาเห็นโฮมไห้นี่ เฮ้ยแต่ว่าต้นซืนดีอยู่เด้
ขึ้นดีอยู่
ไปเบิ่งต้นนี้กันนะโอ้ต้นนี้ก็ซืนดีอยู่ที่นี่ โอ้นอกใบตาลบ่เหือต้นทุเรียนนี่
มันมักใบตัน
แต่ว่าปลูกยอดแล้วเด้เอาเราก็ปลูกสองต้นเฮี้ยงกัน
ปลูกไว้เพี้ยไว้
โอ้ตัวห้าตัวหนึ่งตายมันยังตัวหนึ่งไป
มันใกล้สิตายแล้วแล้วเลยเอามาเพี้ยไว้
เพื่ออนาคต ไปฮะ
มันคล้องหนูบ่นี่
มันคล้องหนูมันคล้องคน
จากว่าใกล้ก็บอกว่า
ไปพี่น้องมันนี่มาหาเส้นหนูครับ มีบ่เราคือว่าขวยมีสี่ต้นว่า
ให้คนใส่อยู่เด่น
พี่น้องขวย เพียขวยบักใหญ่เลยครับ
เป็นไงบ่
ใหญ่ แต่มันกี่เที่ยวทางใดวะพี่ขวยอันเนี้ยพี่น้อง ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ ขี่ขวยมีแต่ห้อยเม็ดฝน
มันบ่มีห้อยมันเที่ยวติ
จากว่าเขาที่เที่ยวทางฝุ่นบ่
มันเที่ยวผิดเหรอไปเห็นอยู่
เอาโฟมใส่นี่ได้หรอ
ใส่อยู่
อ่ะมื้อนี้แม่มากินโชว์ฝีมือเองครับ
มายามหนูแหม
เอาพี่น้องครับมายามหนูแล้วพี่น้องเฮ็ดออกบักหลายเลยพี่น้อง
จะหลายบ่บ่หลายดอก
เฮ็ดหยังนี่ เอาก็สิหลายตัวเป็นเงาอยู่นี่เฮ็ดขามพัดพี่น้องนี่
เฮ็ดขามัด
เฮ็ดน้ำหมอกบ่
ปนได้ดิ
โอ้ยกินได้ตัวเอาไปป่นใส่กบน้อยแหม่
อ๋อ
เฮ้ยเขาทาเลยเด้พี่น้องนี่ ป่นใส่กบ
หาแนวใส่แน่จัง
จี้พริกดิบบ่นี่เว้ยให้ใส่กันหมดตัวพี่น้องเอ้ยยัดเข้าปากว่าท่านก็เหลียใจบักไง
เป็นหยัง ว่ามันใส่ปากผู้อื่น
งาน นี่เด้ดอกหนึง
นั่นๆๆ
ยามหนูน้ำกันได้อพี่น้องครับมื้อนี้ตอนสีเช้าจักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าหนูเสียสิได้บ่ได้ครับเมื่อคืนบ่ได้มาครับมันค่ายากอยู่
ข่อยบ่ได้ใส่หลายข่อยเลยบ่อยากมา
โอ้ยดูถูกมันปานนั้นเนาะฮะมันถือสุรังจังได๋เอา
ว่า20หลัง เฒ่าหรือบ่เฒ่านี่
ทำกันก็ผู้เก็บ
ปัดโธ่
มีอีกบ่
บ่เฒ่าดอก บ่เฒ่าดอกคั่น
พูดไปทางพูด
เดี๋ยวข่อยหากัน มีเห็ดทำเออนี่
ใส่
งามดอกบักงามเลย
นี่เด้กำลังเกิด เออพุ่นเด้เฒ่าแล้วก็มี
ดอกบัก ดอกบักอย่างงามเลยนี่
นี่สองดอกพี่น้องโอ้ยมาเด้อพี่น้องเลยมาเก็บเห็ดปลายูค่าน้ำกันครับ
หนุ่มๆคือคนเก็บล่ะ เห็ดขามัด
เห็ดขามัด
นี่เห็นบ่จังไว้เห็ดขามัดพี่น้อง
มันขามันจะเป็นมัดๆเนาะ
แมน มันมัดมันมีแนวมัดอยู่ขา
อ๋อ พุ่นเด้ดอกหนึ่ง
ใส่หัวหมวก
นี่ดอกหนึ่งนี่ ฮะ
เต็มหัวหมวกนี่ก็เอาดอก
เว้ย
มันสิหลายอยู่
เคลียร์มึงอีกค่อยๆย่องเหยียบแห้งบ่ได้นี่
ใส่ เออข่อยก็เคลียร์ขึ้นมาหั่นล่ะข่อยลืม
นี่ เคลียร์มึงอีกทางขางมีหมู่บ่
เดี๋ยวอย่าฟ้าว อันดอกนี้มันแล้วกัน
พี่น้อง เก็บเห็ดนำกันเด้อพ่อแม่ยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุคนครับ
ใส่หัวหมวก
เอาหาเลาะเบิ่ง
คือคักเนาะ
พี่น้องดอกหนึ่ง
นี่ลากกองเลยฉัน
นี่ขามัด
เฮ้ย
นี่ขามันสิมัดนั่นสิพี่น้องเพื่อนไว้เฮ็ดขามัด
แม่มันเป็นวงแหวน
มันหันก็เป็นสีเงื้องๆเหมือนกันนะ
ใส่
นี่
ใบไม้
นี่ยังบ่
พ่อแม่
หาเลาะเบิ่งอีกครับก่อนจะไปยามหนูได้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดเก็บหาวครับพี่น้อง
โอ้ย ของเขียดที่มาขึงเขียดไป
เอาคนที่ฟังหัว
ของงาน เบาคม เบา
เกิด นี่เป็นจีอยู่นี่ กำลังเกิดครับ
เป็นสีแดง
นี่พี่น้องนี่โอ้นี่พอรออยู่ นี่มูนสินะ
มูเป็นห้องเขาเอาไปนั่นดี มาพี่มาพี่เขาทำให้แดง
ใส่
สองดอก
ใส่
นี่ดอกนี้ ดอกนี้แดงใจว่ายัง
นี่พี่น้องเห็ดแดงคำผ่าครับ
ไม่กำผางเลยพี่เขียน
ใช้เพื่อน
พี่นั่น
โอ้เนี่ย
สิมาหา
ยามหนู
ยามหนู
ปั๊บเอาไป
จะได้เฮ็ดไปปนพร้อม
คักปานยัง หากินได้สิละพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา
ได้ยังก็เอาตัว
มันกินได้เด้อพี่น้องเพนคนว่าเฮ็ดอีหยังก็สิว่า
นี่ดอกนึง
ใส่
โอ้
เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง
เห็ดแดง
โอ้แดดเยี่ยมมากๆแล้วพี่น้อง
สีสดใสมาก
งามครับ หามาอีกหามาอีกเนาะ
เจอดูคนละพี่น้อง
ว่าแต่ยางหยอกมามันได้เนาะกินแล้วเนาะ
เราต้องหาล่ะ
หาเตอหา
หมูจะเอาอะไรครบสี่ตัวอยู่เด่น
คุณเหลียวมาเศร้าก็ใส่เงียบไปครบอีก4ตัวกันนะโอ้ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้2ดอกพี่3ดอก พี่ เห็ดขามัด
หาไปหามาพอได้เฮ็ดปวก
เนื้อเผื่อมันสิได้แกงตัวพี่น้องกับเห็ดขามัด
โอ้
นั่นนี่ดอก
สองดอก
ขามันมัดเออมันแดงกัด ใส่หูหมวกกับพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง
ใส่
นี่
เถ่าบ่
เถ่าไป เถ่าก็บ่เอาเหล้าไปเราเป็นเสียเขาหาเบิ่ง
เถ่า
หุ่นนอกมัน
เกิดเขาบอกเขาเดียวแล้ว
เนี่ยคือตูนเลยพี่น้องนี่แม่คือตูนคักตูนแน่แต่ตูนหมูกุก ว้าวบูขึ้นจะว่าดอกพังพี่น้อง นุ่มๆอยู่ด้วยนี่นั่นอู้ดอกบักไงเอาเนี่ย
เฮ้ย
ฝามันโลนมาหัน ได้ยำมุนก็นี่ดอกได้ตัว
ได้อยู่ดิ
ใส่ยี่ใส่ก็ว่าหลายดอก อันนี้เล่าเท่าแล้ว ที่ได้ดอกนี่ละคือ
เอาบ่ ได้ดอกนี้เนาะ
ดอกนี่แข็งบ่นี่
จังหวะ
บายเบิ่ง เป็นไงสวยงามไปเฮ็ดเสื้อต่อไป
บ่ได้ดอกไอ้ ไหนเจ้าเหยียบ
เดี๋ยวเบิดเกิดเกิดบึ้ยเป็นมวยได้พี่น้องนี่เห็นว่าเป็นมวยในเหยียบเอาได้นี่
เย้ ย เฮ้ย ดอกงามอยู่แหมอันนี้ตีนแล้วอยู่นี่หั่น
เนาะหาเบิ่งพี่น้อง
สีคือใบใหม่กระดอก
งาน หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก
มันสิได้ป่นอีหลีติ
ไว้หาเลาะเท่านี้ เพราะเพิ่นว่าเฮ็ดออกแล้วแหม
เอาเห็ดออกสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดสิ
งาน ไปหาเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง หน้าบาวคมครับพี่น้อง
มาคมกระเทียมทุ่งหญ้า
นี่เดี๋ยวดอกหนึงแหม
ไป
นี่ นี่ บ่ทันได้เฒ่าเด้นี่
โอ้ว่าท่านเฒ่าดอกเล่านาแห้งซื่อ
แม่น แม่น
ดอกนะ
นี่บ่จั่งซั้นแหล้วหาเลาะไปพุ่นฮอดที่หัวพุ่นมันสิได้พอป่นสิเคลียร์มึงอีกในแบง
นี่
นั่นเด้นั่นเด้โอ้ หามึงอีกหามึงอีกโอ้ที่ตู้ๆนั่นล่ะโอ้เฒ่าเฒ่าแล้ว
ตายเลย เคลียร์เบิ่ง
เคลียร์แห้งแล้วมันก็ฟุ้งไปนำเห็ดมันตัว
น้ำใบตอง
เออน้ำใบตองนี่จ้ะ
เดี๋ยวถูกไปหัว
หาเลาะเบิ่งพี่น้อง
เอางานเนี่ยฉันไม่ได้
ไปมาที่เด็กปนอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเลยครับแฟนคลับสุหมองสุบอนครับพี่น้องหาเก็บเห็ดเก็บหาน้ำกัน คือบ่แมนซ้ำ มวยบักซาดแหงพี่น้อง ว่าแล้วครับมีดอกหนึ่งครับ ปลาอยู่ค่าได้พี่น้องครับเห็ดคามัด กินได้คือเก่าครับ
ไปพ่นใส่กบสี่ตัว
เว้ยคักกว่าหยังสีโอลัวสีแจนคำเขายังไงปูมือดนซะแล้วนี่คำเขาลุกตึงเลิงมันนี่สุกปนสุกเห็ดใส่ให้คำเขาอัดไว้บนอาปากกว้างๆติ้มบุ๊บยำตัวตัวตัวหลุดเอียกไหลลิลิลิตนตุนลงกระเพาะเอี่ยมอากตบดากเปะยางเซ้ยเพิ่นว่า
เอากระดูกกบออกนั่นแหละ
โอ้ยดูอ่อนกบให้กบหน้ายำเลยมัดนั่นละ ไปเราเบิ่งเรื่อยๆครับ พอได้ป่นได้เกี่ยวพี่น้องครับก็จะ
เดี๋ยวมันขาดมันทลายแบบนี้
เบอร์
ใช่เลยว่าพ่อมีที่บวกมันหาหมองใส่บ่ได้ ย่างไปย่างมาพอเฮ็ดเสียใจ
โอ้กำลังเป็นจีเลยพี่น้อง
นุ่มๆเลยเด้
นี่กำลังเป็นจีเห็ดพอบ่ออยู่นี่พี่น้องเลย
อ่อมากเลย อ่อมากมาก
เอา
ดำดำ ก็ผู้เก็บ
เดี๋ยวพาไปว่าอยู่แล้ว มีหมูบ่เฮ้ย
โอ้ยนี่ นั่น
นี่ด
นุ่มีๆคือผู้เก็บล่ะ
นุ่มๆเพื่อกัน เอาไปหาทางแจกจ่ายทางงานหน้าปะ
นี่เด็ก ก็หาอยู่นี่ดิ กระจายปานใดนี่ใจยังนี่
จ่ายงานหน้า
ใจนี่ล่ะ ออกไปน้ำยังจะ
นี่ครับอันนี้ถุงนี่บ่แม่นถุงขยะเด้อพี่น้องครับ ถุงมาให้เอาใบยูคาครับพี่น้องเฮ็ดเป็นฝุ่นครับ
คุณ ให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่คุณ
เพีย ให้เล่าจ้างให้ครับพี่น้องถุงละ5 บาท5 บาทครับใบยูคาที่มันโลนนี่แหละพี่น้องครับ
ให้เอาอยู่นี่ล่ะ
เรา เป็นคนมักปลูกมักฝังครับพี่น้องพี่เด้บักหลายดอกเลย
นี่เด้ หลายเลย
พี่กลุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวหลายเลย
ใส่ เราจ้างคนให้ครับพี่น้องมันได้แล้ว
คุณ ไทยพี่น้องมึงเนี่ย
เดี๋ยวสิคอยเป็นไปเรื่อยๆ
อัน ก็ปลูก กกไม้เต็มจากที่ไปหาฝุ่นไปสุด
เรามักคนมักปลูกครับพี่น้องนี่ต้น
จากข้างวีไปสุดฝุ่นเลย
กระดาษครับนี่ ปลูกกกไม้เต็มให้เต็มหน้าเลยครับบาวคมครับพี่น้องแต่ว่าเราอยู่เช่นยายผลละลุงผลละพี่น้องเอ้ย นี่ครับเราให้มาแล้วเรามาถิ่มลงน้ำไว้ครับให้มัน เน่า
มันถู
แมน นี่พี่น้อง เราให้แล้วมาเสียน้ำไว้ให้มันผูมันนี่เราก็เอาไปเทใส่เงากล้วยพี่น้องเทใส่เงากล้วยเงาต้นไม้ที่เราปลูกไว้ครับต้นดูต้นหยังสัมปปีละพี่น้อง
เอาต้นกฤษณา
เหลือ ต้นกฤษณาพี่ผู้เราปลูก
ต้นผักขาต้นทุเรียนต้นบักเงาะบักลำไย
พี่ น้องเราปลูกไว้ นี่กกยุ่งกกหยังเนี่ยพี่น้องปูนลงไปหอดปูนกักมีแตะปลาไม้ครับพี่น้องเรามักปลูกมักฝังครับ นี่เราก็สิโจมไปใส่โจมไปใส่ลดต้นทุน ได้พร้อมพี่น้องครับเป็นปุ๋ยธรรมชาติครับเป็นใส่ผักก็ได้ครับนี่ ไปบ้านใส่หญ้าก็ดีที่กันครับเป็นฝุ่นใบไม้แห้งครับพี่น้องเอาปลูกกลับขึ้นมาเก็บเห็ดต่อครับ
อยู่ไสจะว่า
เอาอยู่ใส่ละ พี่ บอกหลายดอกเลยนี่ สามดอกนี่ นี่สีแล้วเอาไปมามันสิบ่ได้ปนเนี่ยมันสิได้แกงบ่ได้นี่
อยู่นำกันจ้ะ ป่นนั่นแหละ
บ่แกงก็แกงรถเพียงดน
ป่นใส่หั่น
บึบ น่ะ
มันอันนี้ซื่อๆมันหน้าแห้งซื่อๆพี่น้องแต่ว่ามันก็ได้อยู่
มันหนาดำมือซื้อ ไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ได้ตัว
โอเคอยู่
ที่ได้กินเห็ดธรรมชาติมันสิมันธรรมดาเลยพี่น้องครับ
บ่อันนี้มันใกล้สิวายแล้วมันถึงเหือดยามเห็ดน่ะ
บ่ มัน
มันได้กินเห็ดทามบัดมันดีแล้ว
ห่วยดีแล้วละ นี่พี่น้องเอาที่กวาดเป็นกองไว้จังซี่ละครับ
มันผูเห็นมัน
นี่เป็นปูเป็นฝุ่นเลยพร้อมเหมือนเป็นขี้ดินเนาะเป็นแปลงเนาะ โอ้ใบไม้ปูก็เป็นฝุ่นเป็นขี้ดิน แล้วพอเราเก็บกองไว้กองไว้
เอาใส่ถุงไว้
นี่เราเอาใส่ถุง
ปลูกอีหยังวะ เป็นถุงเคยปลูกเลย นี่ปลูกอีหยังไว้
ปลูกแล้วก็หาเห็ดมาเฮาบ่ปล่อยไป ปุ่นไปจ่ายๆถ้าคุณ ครับดอกหนึ่งครับโอ้ ใบไม้เน่าเห็ดเกิดครับพี่น้อง น่าเห็ดกองไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่ยี่ใส่เอาและบ่
จากบ้านมา เป็นทางเล็กๆไปสิ ทั้งหมดเนี่ยแหละมีแต่เฮ็ดขามัด
เนื้อจะกี่กับเห็ดข้ามัดนี่ล่ะ
เฮ็ดขามัดเฮ็ด
เอา
ดินเฮ็ดแดงอยู่ข้างทาง ทางเล็กๆทางเกียนทางหยังเนาะข่อยท่านอยู่เด้เฮ็ดเกียนข่อยได้ขี่พร้อม
นี่เกียนในท่านอยู่สิ
ท่านอยู่ ของพญายเฒ่า
นี่เด็ดดอกหนึ่งไหม บ่แม่น แม่นบ่
แม่น เอา
เราเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็บ่เอา
นี่ท่อน้ำตอนเราเฮ็ดไว้
ดอกงาม นี่ผู้ใดตีนี่
เตะเองนี่ละ
มันเถ่าต่อ เอาละ
ไป
เดี๋ยวเข้าไป
ยามหนูต่อพี่น้อง
ไปยามเลย
พี่น้องครับ เพีย
นั่นนี่ดอกงามเลย
บนดอกมัน
แบบดอกสด
แดดนะ
แบบ
โอเค ลงไปหูหมวกครับ
มา
หมวกตาลอย่างดีได้พี่น้องเห็นอยู่
พูนดอกหนึ่งพูน
กำลังโผล่
เฮ้ย
นี่เด้
เฒ่าแล้วนั่น
นี่แม่ท่าน
พี่แม่เขาหมายถึงก็พี่ ดอกพี่
อันหนึ่งอยู่เหงาอยู่ข้ากำลังโผล่ขึ้น
เนี่ย เห็นบ่เอา
โอ้เป็นกีอยู่ก็มี นี่
นั่นเงายุคห้านั่น
พี่น้อง
นั่นน่ะ เป็นต้นกระดาษนั่นเลยปุ๋ย
แม่ต้นกระดาษได้เนี่ย ไม่ยัง ไม่ทาง
อันนี้ยังทางไข่เบิ่งดีๆกัน โอ้ยข้างเด็กข้างแต่ดอกโอ้นี่
ใส่
งาม
ใส่
นี่ นี่แต่แบบโอ้
พี่น้องมันเด็ดดอกหนึ่งก็เป็นกี
ย มันออกแล้ว
เอา
เอาตัวมัน
ปักลงไป หาเบิ่งอีก อันนึงยังเอาอยู่ค่าแม่กำลังโผล่แม่
ดอกน้อยๆอ่อนๆดำๆดู
เอาไป นี่พี่น้องครับอุ้ยหลายครับพี่น้องบัดนี้หมานครับพี่น้องเพียเห็ด
ไป
พี่
โอ้ยนี่ดอกนึง
เห็ดขามัดครับพี่น้องพุ่นเด้ดอกหนึ่งพุ่นพุ่น
ดอกงาม ว้าย
พุ่นเหยียบก็มี
ใส่ ใส่ปุ๋ยพุ่นอยู่ทางพุ่นทางพุ่น
นี่
ใส่ งามเนาะ
แม่นหมดเด้อเฒ่าวะ
อันนี้เท่าแล้วบ่เอา
งาน
เรียกได้
พี่ เบ้อ พี่ดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง เฮ้ย
พี่ดอกนึง
พุ่นเก็บเอาพี่น้องเอ้ย งัดไปพี่ดอกหนึ่ง เพียเพียเพีย โอ้โหโอ้
อันนั้นมันยังตุนหมดตุนอยู่
ใส่
นี่โอ้
ที่ไตผาบ่ครับมัน
อ่อนๆอยู่ โอ้ย
จริง นั่นแหละที่สี่ทางพี่นะ
แปลแหละแซ่บหรอกมัน
แน่
ใช่
โอ้ โอ้มืออื่นก็สิออกอีกก็ได้เนาะ
ออกเลย
เพราะว่าเมื่อคืนว่านฝนตกนะพี่น้อง เอาหาเราอีกใส่ทางไหนอีก
นี่ นี่
พี่เด็ดดอกนี้ก็บ่เอาเป็นกีอยู่นี่
ขอบ่เห็น
โอ้ยสองดอกซ้ำตัวนี้
เห็นหัวอยู่ดิ
นี่พี่น้องนี่ โอ้ยแม่มันสินเหยียบ
สิ ว่าจะของเหยียบจังเหยียบ
นี่ บ้านในมาพี่อยู่เนาะ นี่พี่น้องโอ้ นี่ข้ามัดจะมาลายหักแต่ เอา มือเตียง
ใส่
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันกาดตาน ใส่ยี่ใส่เว้ยโอ้เนี่ย คือว่าสองดอกเพียงดอกเดียว
เดี๋ยวพ่ท่านได้เห็นเนาะ
เต็มหูหมวกเลยพี่น้องโอ้ปนใส่กบคือว่าคักโอ้แขนโจโกปานนี้แล้วพี่น้อง
นี่เด้
อย่าใส่น้ำหลายเด้อ
ดอก หันใจแห้งทีเดียว
โอ้
ซูซีซูซี
มันก็ว่าซ้ำพอหน้า10หน้า8ละ เอาหาเรามาเรื่อยๆนี่อยู่ดิ
ดอกน้อยๆดำๆ
ออกมาจากมันนี่นะเป็นไปหมุนอย่างนี้หันเออโอ้ย เอา ไปพี่น้องบ้านนี่ ที่ออกไปไม่ได้กับพ่อบ้านนั่น
นั่นน่ะดอก
ใส่ อันเดี๋ยวอยู่ข้างท่อแล้วมีอีกอยู่นั่นสองดอก
ใส่
เห็นไหมข้างท่อไหม
ทางเลย
นี่แหมสองดอกเนี่ยกันนั่นแหม
โอ้เนี่ย
โอ้ยตาไหม
พี่ดอกไงก็เห็นที่สิละสิ
ไปอีก ไปห้องไปหิวเขาแล้วหายามหนูเถอะ
โอ้ย
โอ้ยเฮียทำตา
หัวหมวกเลยพี่น้อง
เต็มหัวหมวกแล้วพี่น้องเอ้ย มายามหนูได้เฮ็ดพี่น้องจังซี่ล่ะมันสิมัน
คนสิมัน เฮ็ดจังใดมันก็มัน
พูดเต็มหัวหมวกหมอกก็
คนสิบ่ฮักเฮ็ดจังใดมันก็บ่ฮัก
แม่น
คนสิฮักนางเสียงหลงอยู่มันก็ฮัก
แม่น นี่ตัวนั้นอีหยังฮะ
ไป คนหมดใจเฮ็ดจังใดก็ไปอยู่ดี
คือเพลงเขาเถอะ แต่เส้นหายก็บ่ร้องมันจบรถ น้องครับ
มึงข่อยใส่
โอ้
เอาว่าหาเทียมผาดหน่อยเขาอันนี้
นี่บ่ ฮะ
เป็นกล้องลึกๆอยู่
ปาดเขามันก่อนนี่พี่น้องเลยอ่อนซ่อนสาครับ
ว่าท่านได้เอกตู่อยู่พี่น้องที่มันที่เฮ็ดนั่นล่ะ
ไป
ได้เฮ็ดทุกคนน่ะพี่
นี่หยัง มีแต่เท่ามีแต่
แหน่
แหน่นล่ะพี่น้องมันกกตาลในตำนานครับ
ก็ได้เอาหวิงมาสวน
เนี่ย
ว่าปลูกกล้วยอ้อมเห็นบ่
ปาด
ต้นหยังนี่
ต้นยุ่ง
ต้นยุ่งต้นสัก สักทอง
แม่นปลูกกกไม้หลายครับของบ่าวคุ้มพี่น้องเอ้ย
อีหยังพูดบักมี่บักกัน อีหยังพูดนั่นบักไฟ
ปลูกกล้วยอันนี้ต้นไม้หยังนี่ละมุดบ่
บ่
ไม้หยังไฟติ
ไฟบักฟางคือบักหยังบ่ ค่อยบ่เห็นว่าบักม่วงป่า
ไปพี่น้องกูกอไผ่
หน่อยเด้ แล้วปลูกได้แล้วกัน
เจ้า
โอ้ยกล้วยไม่ได้ผลดีเลย แต่ว่ากบกันนี่ก็ต้อง อย่างน่ะ
กอไผ่โอ้แม่นกอไผ่เราปลูกกอไผ่แต่เอาแหนไผ่มาเสียบมันละติด
อย่างน้อยต้นละ5 บาท
เดี๋ยวเนี่ย ใช่ว่าบักทุเรียนน้ำมาทางใด
พูดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เรื่องน้ำ แต่ลูกหนูบ่ได้ยัดตัวแล้วพี่น้อง
ใครอยู่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย
เห็นหมวก
พันผักขาพี่น้องมึงเนี่ย อุ้ยกาจ่าอยู่พี่น้อง
ปลูกเป็นโค จากต้นพี่นอนกกตาล
เดี๋ยว
พูนขึ้นนอนกกดูไงพูน
นี่กกกล้วยมากันนั่นตัวนี้ มาเงาะมาเงาะพี่น้องนี่
บักเงาะ บักเงาะนี่เป็นเอาอันเห็นบ่เอาเสียง
นี่พี่น้อง
ปลูกกล้วยมานอนละ30 40 บาท แล้วมันลำไย
กล้วยนอละ30ติ
ว่าฉันเราว่าเราสั่งมันนอนละ30 บาท
ลำไยเรียกผักขากาจาไปหอดปุ่นกัก
มันบักเงาะ
นี่ละมั่ว
สั่งไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจบักเงาะบักลำไยบัก
นี่ละ
ม่วงบักไฟ
ที่เล่าให้ทวงไว้เราก็มาเฮ็ดไว้จั่งซี้ละพี่น้อง ใบยูคาแห้งครับใส่ต้นกล้วย
รับออเดอร์ไว้
โอ้ย
ก็แม่นสิมีสองต้นนี่นะ อันนี้ของอ้ายจ้ะ
นี่มาขายของเราไป
ของอ้ายแม่นสิ ของใครเหรอ
เราบ่อยู่ไหมติ
เราบ่อยู่เราอยู่เส้นยา มาเบิ่งของทุเรียนน้ำ
ใส่ทุเรียนน้ำ
นี่ใกล้สิฮอด ถ้าพี่น้องมาส่องอัน
ศึกษาดูงาน
ดูหน้าคักๆอันนี้มันต้นอีหยัง
ผักกาม
ฮะ
ผักกาม
แม่นบ่
แม่น
นี่บักทุเรียนน้ำ
ห่วย
ก็สิวางซั่นว่ามันบ่มักน้ำฮะมันหยดลงไปตีนคันแท้เห็นบ่
ทุเรียนน้ำ
มันก็ยังงามอยู่นี่แตกยอดพร้อม ไปเบิ่งอีกต้นนึงพุ่นอันนี้ลงเลิกก็นี่
ใช่
ที่พุ่น
คดลุมไว้พี่น้องก็ปลูกนี่ยัง
บ่แม่นต้นออก
โอเค ทุเรียนน้ำบ่
เขาเบิ่งอันนี้มันหยดลงคักพุ่นน่ะ ก็ยังอยู่
ไหลลงไปหอดฝุ่น
แม่น
พี่น้อง
อันนั้นก็แม่นป้าเขาไง
กับป้าเขาเลย
กันน้ำไหม
ไป
จำพ่อว่าบักทุเรียนน้ำโอ้ยงามคักพี่น้อง
เป็นกกล้วยเรา
เดี๋ยวไปหอดพุ่นไปขึ้นนั่งให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มันน้ำหลวดมาวาง
น้ำท่วมแห้งท่วมผักขาตายหมดเลยพี่น้อง
น้ำท่วมหมดเลยแต่อยู่ต้องมาโดนแม่บักทุเรียน
ว่าตายเลย
แต่ว่าทุเรียนบ่มักน้ำบ่แม่น มันมักน้ำมันบ่ไหน ตีนน้ำคักๆเลย
โอ้ดอกดาวเลี้ยงพี่น้อง
ปลูกดาวเรือง
เจ้ แล้วปลูกเห็นยัง
แจม ดอกดาวเรืองนี่ เข้าใจว่ายามเฮาปลูก พริกปลูกอิหยังพืชผักสวนครัวเฮาปลูก ปลูกอันนี้ไว้กันแมง
ใบแม่ง อ๋อ มันขิว
ว่ามันขิวไหม
นี่พี่น้อง
แมงสิบ่มาใส่
สีอย่างเงี้ยต้นยูคาเรามาเห็ดฝุ่นใส่กูกล้วยงาม
ต้นกล้วยงามค่ะงามเลย
บักพริกก็มี
พริกบักข้าง นี่ดอกดาวเรือง โอ้ยงามแต่ตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยว
เอาเลี้ยงมานำบ่รุ่น
ว่าหญ้าเล่าตัวเลย
มาสอน ป้าหญ้า
หญ้าผู้ใด
ป้าหญ้าหา
แบกเอาในเพียงนี่
แป้งนี่ที่ต้องว่านต้องแดดเอาหมด
แม่นมีผู้ใดมาเอาเนี่ย
ใส่ไปซื้อได้ละพี่
พี่น้องครับหนูบ่ได้ดอกพี่น้องได้เห็ดนี่แหละครับโอ
หนูบ่ได้จักโตเลย
้เต็มหูหมวกมอกอครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าเบิ่งอันนี้เด้อ
ว่าเป็นหยังดอกเหี้ยออกมันก็ธรรมดาละอิสานบ้านเฮาเนาะ
อันนี้เขาสิไปล้างนี่ครับพี่น้อง
แม่น
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยจ้าขอบคุณที่มาเก็บเห็ดมาใส่บ่วงน้ำกันเด้อพี่น้อง อันเฮาหาเนาะมันบ่จักว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องหา
แม่นการหาอยู่หากินนะครับคลิปนี้ครับพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง